สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับกับกะผมผู้กองสมพาน พ้อกันวันที่เก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ประมาณ ตอนบ่ายสามโมงแลงนะครับสามโมงครึ่งนะครับ อยู่ที่สมพานฟาร์มกบบ้านนนราศีตำบลขอไร่ อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามมหาสารคามนะครับ มาเบิ่งวิธีการเริ่ม ให้อาหาร กบพ่อแม่พันธุ์นะครับ อันนี้ให้อันนี้ให้อันนั้นได้นี่ ให้วิตามินนะครับ ยาเขาเอิ้น อันเลี้ยงไข่นะครับ นี่วิตามินเป็นยาเลี้ยงไข่ให้เขานะครับ วิธีการของมันคือผสมนั่นละผสมใส่ให้เขากิน นะครับ ผสมยานี่ แต่ว่าเสียวใส่ขวดนี่ซะก่อน นี่ ตอนนี้ปาดใส่ขวดนี่ครับขวดนี่ไปซะก่อน แล้วจังสิผสมใส่นี่นะครับ นี่ วิธีเฮ็ดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิ เดี๋ยวผมสิปิดไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมันมันไม่มีคนไทยให้ครับ เอาวันนี้พี่น้อง วิธีการทำของเห็ดแบบนี้พี่น้องเด้ออันนี้อันนี้ประมาณสามโลนะครับ อาหารประมาณสามโลอันนี้ก็ใส่สามซ้อน นะครับ เดี๋ยว ตอนโตเอานี่ใส่เลย ผสมเลยพี่น้องผสมผสมไม่หนีเลยนะครับ ผสมนี่เลย มันจะค่อยบ่นั่นยาก มันจะค่อยบ่อย มันก็ติดง่ายมันก็บ่เป็นก้อนนะครับเท่ากับผสมเลย แล้วก็มือขวดขวดเอาตัวนี้ นี่ มันเข้ากันนี้ดีดอกพี่น้องมันเข้ากันกับอาหารเขาดีดอก เพราะอาหารเขามีมันมีมันอยู่แล้วมีไขมันอยู่แล้วมีน้ำอยู่แล้ว บางทีเหียนไว้ข้างล่างพี่น้องนี่มันเหียข้างล่างเอาน้ำลงไปหน่อย พ่มพ่มหน่อย ถึงบ่พ่มมันสิบ่ติดมันสิเป็นนี่ มันเป็นเหนียวอ่ะพี่น้อง เอาน้ำพ่ม มันติดมากนะครับ มีกล่องมีมือกล่องมาใส่ให้แล้วพี่น้องมาหันบ่ทันมี นะครับ เขียวเขียวเลี้ยงยังมันสิติดมันสิติดดียามันสิติดดี แต่น้องมาผสมน้ำมันบ่ติดเด้ มันสิเป็นน้ำน้ำหมดนะครับ ยาสิไปอยู่ในนี่ดีเมล็ดดี มันสิอยู่หัวอาหารดีนะครับ มันเกาะหัวอาหารดี สามสามส่วนพอแล้วนะครับเดี๋ยวมันค่อยออกฤทธิ์ อืมเอาก็ไว้สักก่อน สบายสบายพี่น้องเฮ็ดบ่ต้องเฮ็ดยากนะครับ แต่ว่ากับบางคนมองจากหนึ่งมันก้อนเป็นก้อนโคโลทีเดียวเลย นะครับมันเป็นก้อนขอกันเลยขอกันแน่นๆเลย มันยากนะครับ มันคือยาฟอกเลย ยาฟอกเขาผสมน้ำก่อนแต่ว่ายานี่เขา แล้วสารเร่งพวกนี่เขา อัน ฮอร์โมนเร่งไข่เขาก็เอา เทลงหัวอาหารเลยนะครับก็บ่ยาก ก็กินอันนี้กินได้สองมื้อนี่กินตอนมื้อมื้อนี้ครับมื้อเช้านะครับ ผมไว้กินมื้อเช้าก่อนมื้อนี้พอมื้อเช้าพอเลยขัน หนึ่งขัน สองขันบ่หลาย กินหลายบ่ได้เพราะว่าไอ้บางที่เขาจะบ่กินมัน แดดแดดบ่ทันออกนะพี่น้อง แดดบ่ออกมันเป็นฤดูหนาวอยู่นะครับ เอาแต่เบิ่งลงไปจอนลงไปข้างล่างครับนะ เอามาเบิ่งเหมือนพี่น้อง หลังจากผสมแล้วเนาะครับหลังมาว่านให้เขากินเลย นี่อันนี้บ่อตัวเมียนะครับส่วนมากมีแต่ตัวเมียบ่อนี่ พูดอ่ะ กินอิ่มแล้ววะนี่ให้หลายๆที่แรกผมว่าสิเอาสามโลนะผมคิดว่าสิจงไว้มื้อน้ำ ผมเลยมาเหมือดล่องเบิ่งเดี๋ยววานให้เขาเหมือดนะครับเหมือดเลย นะครับกินอิ่มเลยตึงตึงเลยแต่ตัวท้องเต็มเลยนะครับ แต่ว่าเขาเขาก็ได้กินอาหารอิ่มมื้อนี้แหละมือมือแรกนะครับ พร้อมสารอาหารเอ้ยพร้อม สารเลี้ยงไข่นะครับ อิ่มอิ่มขนาดเลยนะครับ แต่เขาอิ่มเขาก็สมบูรณ์สบายอ้วนดึงก้นดึงเขาเดียวนะครับเขาเดียวก็ใหญ่อ้วนเขาเดียวไข่ก็เตรียมท้องนะครับนี่ การบำรุงไข่เขา นะครับ การบำรุงไข่กบนะครับ เดือนบำรุงอะไรเดือนมกราแหละบำรุงเลย นะครับบำรุงเดือนเดียวจบเลยนะครับ ให้เขากินเยี่ยมอันดับแรก สองเขายาเลี้ยงไข่เขาน้ำมัน นะครับไปเบิ้งอันนี้ ลูกบ่อสอง อันนี้บ่อสองพี่น้องนี่บ่อตัวผู้ ตัวผู้ที่ร้ายก็ตัวแม่นี่บ่อนี่ครับนี่เห็นบ่ มันตัวน้อยนะครับมัน เอาให้กินกันบ่ย้อนบ่ยิงย้อนไปต่อกันได้นี่กินหลายกันนี่กินหลายเยอะ กิโลเครื่องหมดนะแต่ละบ่อนี่นะครับ อิ่มคือกันนะครับ แต่ว่าบ่อนี่ อันนั้นให้ที่หลัง ให้บ่อนั่นให้บ่อนั่นกลับมาให้บ่อนี่แล้วไปให้บ่อนั่นบ่อนั่นก็เลยเหรียญหลายก็มูอันนี้บ่อนี่เหมือนละแต่ว่าบ่อต่อไปก็เหมือนกันนะครับบ่บ่อทั้งหมดบ่อทั้งเหมือนต้นบ่อไง ตัวเมียกันมันมันมันหน่อยตัวมันกระจายกันอยู่นะครับ นี่ เกี่ยงดินได้บ่อนี่นะครับเห็นว่า เห็นว่าเขาใส่มานั่นยาเนี่ย ฮอร์โมนเลี้ยงไข่เขานะครับ มันบ่ทันเขามันบ่ทันเขานั่นดีปานใดบ่ทันเขายา มันบ่ทันเขาอาหารดีเลย หมูมันนั่นนะครับ มันลอยออกนะครับมันบ่ทันมันบ่ทันแข็ง เดี๋ยวผมกลับขึ้นไปเดี๋ยวมันจะผสมอีกอยู่ ผสมมันจะกินมื้ออื่นนะครับ ถ้าไม่นานมีเวลาเคลียร์เช้าเคลียร์เย็นมันสิพอดีนะครับนี่มีเวลาหน่อยก็เลยเคลียร์แต่เช้าเคลียร์มื้อละครั้งก็พอนะครับ มื้อปกติก็สิเคลียร์เช้าเย็นนะครับถ้ามื้อใดไปเฮ็ดงานก็บ่ว่างก็เคลียร์เคลียร์แต่ตอนเช้าก็พอนะครับ เอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แล้วพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง สวัสดีครับ